นะฮะเดี๋ยวเล่าข่าวให้ฟังนะครับเรื่องของทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับวันนี้มาขึ้นศาล ได้เห็นหน้ากันคือไม่มีใครได้เห็นหน้า ทนายตั้มอย่างแน่นอนนะครับ ไม่มีใครได้เห็นหน้าทนายตั้มอย่างแน่นอนภาพที่เห็นก็จะเป็นภาพเก่าทั้งหมดนะครับทุกคนต้องเข้าใจว่าจะมีวิธีการเวลาเขาเบิกตัวผู้ต้องหามาเนี่ยมันจะมีทางขึ้นพิเศษแล้วก็คือเข้าไปในศาลเลยนะฮะจะไม่มีใครได้เห็นนะครับแต่วันนี้เผอิญว่าผมเนี่ยไป อีกบัลลังก์หนึ่งพอดีแล้วก็เผอิญว่ารู้ว่าทนายตั้มอยู่บัลลังก์นั้นก็เลยแวะเข้าไปดูหน้าแกหน่อยว่าหน้าแกเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างปรากฏว่าก็ซูบผอมพอสมควรนะครับ ที่ห้องพิจารณาคือบัลลังก์714นะฮะศาลนัดตรวจพยานหลักฐานครั้งที่2นะครับคดีของทนายตั้มเนี่ยที่พนักงานอัยการฝ่ายคดีพิเศษ1เป็นโจทก์ฟ้องนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มกับพวกรวม7คนร่วมกันเป็นจำเลยในความผิดฐานฉ้อโกงก็คือพี่อ้อยหรือว่าเจ๊อ้อยนั่นเองนะครับเศรษฐีนีชาวไทยเนี่ยกว่า100ล้านโดยวันนี้ศาลสั่งเบิกตัวทนายสิทธากับพวกรวม4คนจากเรือนจำมาที่ศาลส่วนจำเลยอีก3คนได้แก่พี่สาวภรรยานะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ของโชว์รูมรถยนต์2คนอันนี้ได้รับการประกันตัวไปนะครับเวลาประมาณ 9:50 น.เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์เบิกตัวทนายตั้มมาที่บัลลังก์714คือฉันไปดูที่บัลลังก์714นี่แหละครับทุกคนไปเห็นทนายตั้มนะฮะนั่งอยู่แถวหน้าสุดเลยที่บัลลังก์714นี่แหละสู้ผอมนะครับหน้าตาสู้ผอมแต่ ยังคงแบบ ดูเอกสารหรือใดๆว่าตัวเองเป็นทนายนะครับก็คงจะต้องสู้แล้วก็ดิ้นสู้ให้ถึงที่สุดนะฮะเพราะว่าคือไม่สู้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วสำหรับทนายตั้มเนี่ยแต่จะไปสู้ในอีท่าไหนเนี่ยก็คือแล้วแต่แกนะครับผมไม่ทราบแต่ที่แท้จริงเนี่ยหน้าตาไม่ได้มีความสุขนะฮะสื่อบอกว่าแบบหน้าตามีความสุขนู่นนี่คือผมเห็นหน้าตาแกแบบสบตากันเลยวันนี้สบตากันเลยกับทนายตั้มเนี่ยหน้าตาแกไม่ได้มีความสุขนะฮะอยู่ในคุกไม่ได้มีความสุขและเวลาที่มาขึ้นศาลเนี่ยมันก็จะไม่ได้มาแบบปกตินะฮะทุกคนก็ต้องรู้อยู่แล้วมันก็มีพันธนาการใดๆบางอย่างเนี่ยนะฮะโดยมีคนรู้จักมารอเยี่ยมแล้วก็ทักทายทนายสิทธาบริเวณหน้าห้องพิจารณาคดีวันนี้นะฮะทนายสิทธามีหน้าตาที่สดใสขึ้นคือสื่อมองว่าสดใสขึ้นแต่ผมมองว่าแกเนี่ยไม่ได้สดใสขึ้นนะฮะแกไม่ได้สดใสขึ้นนะครับแกก็ยังคงทุกข์ใจแกยิ้มแย้มนะฮะคุยกับคนรู้จักก่อนที่จะเข้าไปนั่งในห้องนะครับขณะที่ฝ่ายของนางสาวจตุพรหรือว่าเจ๊อ้อยเนี่ย มีทนายความมาร่วมฟังการพิจารณาคดีในนัดตรวจพยานหลักฐานในครั้งนี้ด้วย ตรวจพยานหลักฐานแล้วก็กำหนดวันนัดสืบพยานวันนี้ด้านจำเลยที่3และ4ขอถอนคำให้การเดิมและให้การใหม่เป็นการรับสารภาพตามฟ้องบางส่วนอันนี้ยากละเห็นไหมทนายตั้มยากละนะฮะมีรับสารภาพด้วยแกจะดิ้นไปทางไหนยังไงอันนี้ผมไม่ทราบเลยว่าแกจะดิ้นยังไงนะฮะส่วนข้อหาอื่นยังให้การปฏิเสธว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็ไม่ได้กระทำความผิดศาลจึงอนุญาตพิเคราะห์เห็นสมควรให้นัดสืบพยานโจทก์เนี่ย15นัดด้วยกันและสืบพยานจำเลยเนี่ย4นัดคดีนี้จึงสืบพยานทั้งหมด19นัดนะพวกมึง19นัดนะฮะ19นัดเนี่ย กินระยะเวลายาวนานนะครับศาลจะพิจารณาคดีติดต่อกันโดยไม่เลื่อนคดีเมื่อสืบพยานโจทก์และโจทก์ร่วมเสร็จแล้วจะทำการสืบพยานจำเลยต่อทันทีโดยให้โจทก์ร่วมและจำเลยเตรียมพยานมาให้พร้อมในวันนัดให้คู่ความปฏิบัติตามคำสั่งศาลอย่างเคร่งครัดจะนัดสืบพยานโจทก์ปากแรกครับทุกคนปากแรก4 มีนาคม69เลยปีหน้า แต่นายตั้มติดคุกยาวอีกปี ไม่แน่ใจว่าระหว่างนี้จะทำการประกันตัวได้หรือไม่อย่างไรนะครับแต่ถ้าประกันตัวไม่ได้ก็คงต้องติดคุกยาวไปอีกเป็นปีนะฮะเพราะว่านัดสืบพยานปากแรกทำไมยาวนานขนาดนี้ก็ไม่ทราบนี่นะฮะ4 มีนาคมปี 69เลยเวลา 9 โมงเช้านะครับขอบคุณด้วยนะครับสำหรับพี่นิราบอกว่ากินน้ำพริกไอ้เคนโดไปฟังข่าวไปแซ่บคูณ2เลยค่ะ ขอบคุณพี่นิราด้วยขอบคุณพี่นิราด้วยนะฮะขอบคุณพี่นิราด้วยนะครับ ทนายตั้มเองเนี่ย คือ ผมไม่รู้จะบอกยังไงเนาะชีวิตมนุษย์อะ ทุกคนนึกออกไหมว่าชีวิตมนุษย์คนเราอะเราจะดิ้นรนในการมีทรัพย์สินหรือว่าดิ้นรนอยากจะร่ำรวยเนี่ย พวกมึงก็เป็นอุทาหรณ์นะครับผมไม่ได้บอกว่าทนายตั้มผิดหรือถูกอย่างไร แต่ การที่พวกมึงอะอยากจะร่ำรวย โดย เร็วจนเกินไป หรือรวยจนวิธีการใด ที่มันทำให้คนสงสัยว่าทำไมมึงรวยจังนะฮะถ้าเกิดคนสงสัยว่าทำไมมึงรวยจังเนี่ยแล้วมันไม่สามารถจะบอกสังคมได้ว่ามึงทำมาหาแดกอะไร มันก็จะเกิดดราม่าเหมือนทนายตั้มนี่แหละนะครับใส่นาฬิกาเรือนละเป็นหลายล้านนะฮะชุดแต่ละชุดเนี่ยก็เป็นแบรนด์เนมใส่ทั้งตัวก็หลายหมื่นหลายแสน เนี่ย สุดท้ายได้ใช้เงินสักบาทไหม สุดท้ายพวกมึงได้ใช้เงินสักบาทไหมกูถามหน่อย ทนายตั้มมีเงินเยอะแยะมากมายนะฮะออฟฟิศหรูหราหมาเห่าใหญ่โตมากเป็นคนที่เป็นนักขับเคลื่อนเพื่อสังคมแต่สุดท้าย ก็ต้องเข้าไปอยู่ในคุกแล้วก็ไม่รู้ว่าอนาคตตัวเองจะเป็นอย่างไร ไม่รู้เลยนะฮะว่าอนาคตตัวเองจะเป็นอย่างไร ศาลนัดสืบพยาน4 มีนาคม 69ยาวนานมากยาวนานมากๆครับทุกคนสื่อเนี่ย ลงเหมือนกันหมดเลยนะฮะ นุสาถอนคำให้การเดิมเปลี่ยนเป็นรับสารภาพมัดทนายตั้มคดีฉ้อโกงเจ๊อ้อย ศาลนัดสืบพยานครั้งแรก4 มีนาคมปีหน้าเลยนะครับ ปีหน้าเลยนะฮะ ถ้าอ่านแบบพาดหัวข่าวก็คือ ศาลอาญาเบิกตัวทนายตั้มตรวจพยานหลักฐานครั้งที่2คดีฉ้อโกงเจ๊อ้อยศาลอนุญาตให้สืบพยานโจทก์15 นัดสืบพยานจำเลย4 นัด เริ่มสืบพยานครั้งแรก4 มีนาคมปีหน้าด้านนุและสาถอนคำให้การเดิมเปลี่ยนมาเป็นรับสารภาพ มึงคิดเห็นอย่างไรกับคดีของทนายตั้มมึงคิดเห็นอย่างไรกับคดีของทนายตั้มนะฮะ วิจารณ์ได้นะครับ ในการตรวจพยานหลักฐานกำหนดวันนัดสืบพยานเนี่ยวันนี้เนี่ยนะฮะนายนุวัฒน์ยงยุทธหรือว่านุเนี่ยอายุ34ปีคนสนิทของตั้มแล้วก็คุณสารินีนุชนาถอายุ32ปีเป็นแฟนของนุจำเลยที่3และ4ขอถอนคำให้การเดิมที่ปฏิเสธนะขอต่อสู้คดีเนี่ยตอนนั้นปฏิเสธขอต่อสู้คดีมาเป็นรับสารภาพตามฟ้องโจทก์และทนายโจทก์ร่วมไม่คัดค้านศาลจึงอนุญาตนะครับงานนี้ทนายตั้มสู้หนักกว่าเดิมนะฮะทนายตั้มจะสู้อย่างไรทนายตั้มเนี่ยนะฮะจะไปด้านไหนนี่กูงงอยู่นะฮะความยากลำบากของการต่อสู้ของทนายตั้มแม่งก็จะยากขึ้นยากขึ้นยากขึ้นแล้วก็ยากขึ้นด้วยนะฮะ เรื่องของทนายตั้มก็จะมีประมาณนี้นะฮะ เจอกันอีกทีหนึ่งก็คือโอ้โหนัดสืบพยานปีหน้าเลยอะระหว่างนี้ก็จะไม่ได้เห็นข่าวทนายตั้มอีกเลย จนกว่าจะเอ๊ะจะประกันตัวได้ไหมหรืออย่างไรผมไม่ทราบเลยนะฮะแต่การสู้คดีของทนายตั้มเนี่ยมันจะสู้ยากขึ้นนะครับเพราะว่าหมู่มวลของทนายตั้มเนี่ยเขารับสารภาพกันแล้วนะฮะเขาไม่สู้แล้วอ่ะเขาสารภาพกันแล้วอ่ะแล้วทนายตั้มจะยังไงอ่ะหัวเดียวกระเทียมลีบหรือเปล่าอ่ะจะสู้ยังไงอ่ะนะฮะก็ยังมองออกยากอยู่อ่ะพวกมึงนะฮะอร่อยดีครับน่าจะทำรสอื่นบ้างคุณจ๊อกนะฮะคุณจ๊อกซื้อไปแล้วใช่ไหมรสอื่นมาแน่นอน ทำแน่นอนนี่ฉันเพิ่งเปิดแบรนด์มายังไม่ถึง20วันนะประมาณ20กว่าวันนะยังไม่ถึงเดือนเลยนะที่เปิดแบรนด์มาเนี่ยมึงให้กูทำรสชาติใหม่เลยเหรอรสชาตินี้นะฮะจัดการรสชาตินี้ก่อนรสชาตินี้นะฮะกินให้มันแบบว่ากระฉ่อนประเทศไทยกระฉ่อนโลกก่อนเพราะว่า มันอร่อยมากนี่ ฉันจะให้ดูเนื้อน้ำพริกฉันให้ดูเนื้อน้ำพริกเลยคุณจ๊อกนะฮะแกจะสู้เพื่ออะไรนะฮะคุณเอโอนะครับนั่นน่ะสิคุณเอโอสู้เพื่ออะไรไม่สู้ก็ติดคุกยาวไง สู้ก็ยังแบบเอ๊ะติดไม่ติดติดไม่ติดติดไม่ติดอ่ะแต่แบบ ดูจากสภาพแล้วอ่ะทนายตั้ม วันนี้ดูจากสภาพร่างกายแล้วก็โอ้โหผอมลงเยอะมากเลยที่ผมไปเห็นเนี่ยนะครับแล้วก็คนที่อยู่ข้างกายเขาก็สารภาพไปหมดแล้วแล้วแกจะสู้ยังไงทุกคนคิดว่าแกจะสู้ยังไงนะฮะแกก็เป็นเลือดนักสู้แหละทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดอ่ะเป็นเลือดนักสู้แต่งานนี้กูมองไม่เห็นช่องเลยอ่ะมองไม่เห็นช่องเลยและจะต้องติดคุกอีก1 ปีกว่าจะสืบพยานนะฮะนัดแรกในเดือนมีนาคมปีหน้า